มันจะทำอะไรนะ นี่ ควานอะไรของมัน
ควาน เป็นไซส์ยี่สิบห้า มันมา standard หรือเปล่าจำไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ถอดเปลี่ยนหลอดไฟใช่ไหม หลอดทั่วไปหรือหลอดอะไร
หลอด แอล อี ดี
อะไรนะพูดธรรมดา
แอล อี ดี แอล อี ดี
อ๋อลูกค้าสั่งให้เอา แอล อี ดี นี่
นั่นแหละ
ว่าทำไมเราได้ใส่ได้ใส่แต่หลอด แอล อี ดี เนาะ
ไอ้กบกบ
ไหนไหนกบอยู่ไหน มันมาจากไหน
เฮ้ย
เอาละครับสวนสัตว์นะครับออกจากรถคันนี้ แน่ไปแล้ว ทำไมเราได้ใส่แต่หลอด แอล อี ดี
เพราะมันสว่าง
อืมคันสว่างเขาบอกกัน ต่อๆหรือว่าเขาอยากสว่างเนาะ
เพราะเราขับไปสองตาเขา
<laughs> เขาเลยมาถามว่าหลอดอะไรใช่ไหม
นั่น เอาละ หลอดเดิม
หลอดเดิมนะเป็นหลอดแท้มากับรถเลยนะครับนี่ แต่วันนั้นขับสวนกับเราเราส่งหน้าแกนี่คันนี้ ใช่ไหม อ่ะโอเคต่อต่อเลย มี แอล อี ดี แล้วใส่เดิมๆไม่ได้นะครับใส่เหมือนหลอดนี้ไม่ได้นะครับ ต้องต่อสายใหม่นะครับ วิธีต่อก็คือเอาไฟออกจากสวิตช์แก๊กหนึ่งนะครับ สวิตช์แก๊กหนึ่งมีอยู่หลายจุดนะครับสำหรับสวิตช์แก๊กหนึ่ง มีจากรีเลย์มีจากสต็อปเบรก และมีจาก หลายหลายตัวนะครับแล้วแต่เราจะเอา ตรงไหนสะดวกครับเราก็จัดตรงนั้นเลย แต่วันนี้ช่างบุญหอบอกว่า จะเอาจากรีเลย์นะครับอืม อ่ะจัดไปช่างบุญหอ
เดี๋ยวเอาหลอดไฟมา
อ่ะ ทำไมบ้าน ขับอาซีบ้านระวังไหม ได้กลัวความแรงของอาซีไหมเมื่อกี้
แน่นอนเลยครับ
<laughs> เอามาเนี่ย โอ้มีทั้งเอ็มร้อยมีทั้ง กัญชา <laughs> ของกาแฟ นะครับโหลดวันนี้เป็นของแลมโบเก้าเช่นเดิม นี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เจ้าของได้มาถามไว้ประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่พอครบเดือนมา ลังเลนิดหน่อย ลังเลเพราะอะไร เงินเดือนออกแล้วกลัวไม่พอ กลัวแพง ร้านเราไม่แพงครับ แล้วจะใส่อะไรด้วยนี่หรอ ฮะอะไรนะ
นี่สวิต
อ๋อ อะไรนะ
สวิต
สามสเต็ปอ่ะจับใส่ให้ด้วย
นี่แล้วก็
น้ำมันเครื่องของปตท โอ้รถเลย มีดิษอยากได้มีดิษอยากเป็นดำ พอมีดำอยากเป็นดิษ แล้วแต่เจ้าของ ช่างจัดให้ได้หมด ทำไรยางรั่วนี่จอน
เปลี่ยนยางนอกยางในใหม่ครับ
ยางรั่วหรือถึงเปลี่ยน
ไม่ครับ
เพราะอะไรถึงเปลี่ยนครับ
มันใหญ่เกิน
ใหญ่
เจ้าของบอกว่าใหญ่เกิน
ห้าสิบทับเวน
ห้าสิบ
ห้าสิบทับเก้าสิบเจ้าของว่าอะไรนะ
เก้าสิบ ใหญ่เกิน
อ่าแล้วเราจะใส่อะไรให้
ไปสี่สิบห้าเก้าสิบ
อ๋อ ขนาดนี้ใหญ่เกินใช่ไหม
ครับ
อืม อ่ะโอเคงั้น แล้วแต่เจ้าของ เรามีให้นะครับ เล็กกว่าสี่สิบห้าเก้าสิบเราก็มีให้นะครับ ส่วนอาร์มนะครับ ทรงเชงนะครับ คอยดูเปลี่ยนเสร็จจะเป็นยังไง ทางช่างบุญหอวันนี้ก็รับงานหนักครับ
จุดขาด
หนึ่งวัน เต็มเต็ม บ่ได้พัก
รีเซ็ตครับ รีเซ็ตทั้งเปียกเลย
ของเอา
เปียกมาแล้วหายไปตั้งนาน <laughs> กลับมาคืนแล้ว
วิ่งไปทางไกล
อ่ะตอนนี้ก็ อ๋อช่างบุญหอกำลังเปลี่ยนยางด้วยใช่ไหมนี่
ยาง
ยี่ห้ออะไรยางตัวนี้
คอบรา
ยางคอบรานะครับอืม สำหรับรถเดิมยางเจ็ดสิบ เก้าสิบ สิบเจ็ด อ่าส่วนคันนี้นะครับห้าสิบทับเก้าสิบไม่พอใจ บอกว่าใหญ่ เราก็เลยติดตั้ง สี่สิบห้าทับเก้าสิบดูนะครับคอยดู เจ้าของจะว่าใหญ่อีกไหม
สีอะไร อะไรก็ยังมา
อ่านะครับ ในเมื่อเป็นทรงแบบนี้เขาก็ต้องขยับโลไปให้เท่าที่จะทำได้นะครับ นี่
ลูกค้าต้องการยังไงเราก็จัดให้อย่างนั้นนะครับ
นั่นแหละดูสิดูสิ ตัดโซ่ด้วยนะครับตัดโซ่ใหม่
ครับ ไล่เบา
เฮ้ยรีบเอารีบเอาอย่างนี้เนอะ ก็รู้ว่าย่นเข้าสุดๆเลยกระเทือนทำแล้วทำให้สุดๆ <laughs> อย่าทำก้ำกึ่ง <laughs> อย่าก้ำกึ่ง
คนเชื่อเลย
ตัดโซ่ใหม่แล้ว ใกล้แล้วขนาดนี้เนาะ
ครับ ใกล้กว่านี้
ย่นย่นกว่านี้ก็จะขับไม่ได้เลยมันจะชน
ย่นกว่านี้ขี่ไม่ได้เลยครับ
อืม
ติด แค่นั่งก็ติด ได้แค่นี้แหละครับ
อ่ะ ใส่ล้อเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
อย่าลืมตั้งเบรกหลังให้เขาด้วยเด้อ
ครับเดี๋ยวตั้งเบรกให้อย่างดีเลยครับ
อืมจะตั้ง <laughs> ตั้งเบรกหลังเนาะ
ครับ
อ่านะครับส่วนท่อก็เป็นของ ที เอส เค Thailand ชื่อเต็มไม่รู้อะไรครับสำนักนี้ เรียบร้อยนะครับ เอาเดี๋ยวให้ ช่างที่เพรียวที่สุดขับว่ารถแบบนี้ต้องให้คนเพียวๆขับ อ่ะลองเลย ใครนั่นอ๋อ เพรียวที่สุดในร้านนะครับอ่ะจัดไป
สี่สิบกิโลครับ ระยะทางครับ
เดินทาง เออต้องระวังขนาดนั้นด้วยนี่ อ่ะสำเร็จ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ